พระอาจารย์ท่านมหามงคลท่าน เป็นประธานสร้างโบสถ์ วัดศรีสมบูรณ์แสงทองครับ ที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็เป็นวันดีครับเป็นวันดีของท่านเนี่ยกุฏิท่านอยู่นี่ครับกุฏิท่านเป็นห้องกระจกกับห้องกระจก ท่านอาจจะอยู่ข้างในเดี๋ยวเรายังไม่ได้พบปะท่านหรอกครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ รอบๆครับวันนี้ก็มีงาน วันนี้มีงานยิ่งใหญ่ครับอันนี้แม่ครัวประจำวัดเราโหน่ารักมากครับเนี่ยอดอิ่มก็อยู่กับคนนี้แหละครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ อ๋ออันนี้พี่ประกายรุ้งครับประธานหลัก ที่สร้างวัดสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองของเราครับสวัสดีครับพี่ประกายรุ้งครับวันนี้มีงานอะไรมากันเยอะแยะเหลือเกินครับเนี่ย
งานมุทิตาพระอาจารย์ เนื่องในวัน อายุอะไรนะ
อายุวัฒนามงคลอ๋อ
วัฒนมงคล แล้วก็จะมีกลุ่มของลูกศิษย์ท่านอ่ะ ใช่ไหมคะระเบียงบนจะมีวันเกิดอยู่หลายคนใช่ไหม
แล้ว ชาวเสบียงบุญมาอีกหลายคนเนาะ
หลายคนก็เลยจัด
ครับ วันนี้เตรียมอาหารกันเนาะ
Happy Birthday อ่า
ครับ
Happy Birthday
ก็อยากให้ท่านชมบรรยากาศครับหลายๆคนวันนี้ศิษย์ของท่านก็มากันเยอะเลยครับร่วมหลายคนแล้วครับดูเนี่ยอันนี้แม่ครัว เตรียมอาหารกันเต็มที่อะไรอันนี้นี่ สวัสดีครับทนาย โอ้วันนี้แต่งตัวสวยมากครับนี่คุยหน่อยที่มีอะไรคุย
อ๋อค่ะ วันนี้ทำงานบุญนะคะ เลี้ยงพระ 99 หรืออาจจะมากกว่า 99 รูป
อ่าฮะ
เนื่องในงานอายุวัฒนมงคล ท่านมหามงคลขันติธโร
ขอ โอเค
แล้วก็มีของญาติโยมที่เกิดเดือนเดียวกันอีก 5-6 ท่านนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
วันนี้ก็เลยทำบุญใหญ่
งานช้างเลย
ค่ะ งานนี้งานช้างค่ะรองจากช้างสุรินทร์นะคะ
งานช้างเลย ใหญ่กว่าช้างสุรินทร์อีกเหรอ
ใหญ่กว่าช้างสุรินทร์ค่ะ
<laughs> ให้ดูหน้าแต่ละคนครับโอเคครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้นี่เช้าๆนะครับเดี๋ยวสายๆหน่อยคนจะเยอะกว่านี้เนาะครับขอพระเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเช้าๆครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
บรรยากาศ
วันนี้วันเกิดของคุณครูเล็กด้วยนะคะ
อ๋อนี่คุณครูเล็กอันนี้เจ้าของวันเกิดอ่ะเนี่ยอ๋อสวัสดีค่ะโอเค
ครับผม
ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับดูบรรยากาศกัน ดูบรรยากาศ เนี่ย คนที่ศรัทธาพระอาจารย์ท่านมหามงคลก็มาช่วยกันเต็มที่ครับมาช่วยกันเต็มที่อันนี้นี่พี่เล็กอันนี้พี่เล็กอันนี้พี่เล็กนี่นี่ อันนี้อันนี้นี่อันนี้ เราช่วยกันเต็มที่เลยนะครับเนี่ย โอ้โหอันนี้อะไรลำไยเหรอจ๊ะลำไยใช่ไหมอ๋อของพี่เล็ก สาธุ ดูบรรยากาศนี้เนี่ยอันนี้กุ้งครับที่เห็นเมื่อกี้ครับกุ้งของคุณ ร้านป่า เจนีอาหารป่า กับพระรามสองเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อกี้แหละครับโอเคอันนี้ทำอะไรปอกไข่เหรอ
ปอกไข่ใส่พะโล้
อ๋อ ไข่ใส่พะโล้
ขาหมูค่ะ
ไม่ใช่ไข่คนหานะ โอเคครับสวัสดีช่วงแค่นี้เช้านี้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสายๆจะให้ท่านได้ชมบรรยากาศที่คึกครื้นกว่านี้ครับ ครับ วันนี้ก็ที่กุฏิพระอาจารย์ท่านมหามงคลลูกศิษย์ลูกหามากันมากมายวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับเป็นวันอะไรครับพี่สุรชัยครับ
วันมงคล
วัน
มหามงคลครับเพราะอะไรถึงเรียกว่าวันมงคลวันมหามงคลเพราะเป็นวันเกิดท่านมหามงคล
เป็นวันเกิดของพระอาจารย์ท่านมหามงคลเนาะเป็นวันอายุวัฒนะ
ใช่ครับ อายุวัฒนะครบรอบกี่ปีไม่รู้นะ
มหา
แต่ท่านไม่บอก
<laughs> ท่านไม่บอกเนาะวันนี้ให้ดูบรรยากาศรวมๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดทีหลังเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็รวมลูกศิษย์ลูกหาท่านหลายๆคนมาจัดวันเกิดพร้อมกัน
โอเค
นี่ สุรชัยด้วย
สุรชัยด้วยโอ้
เห็นหรือยังเห็นคุณสุรชัยยังเมื่อกี้หล่อๆหน้าตาหล่อๆเห็นยัง
คนนี้ใช่ไหม โอเคกันนี้ก่อน